สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมพาท่านมา ที่วัด สามัคคีธรรมนะครับ ได้เข้ามา ถึงชั้นในนะครับเป็น วิเป็นเหมือนวิหารนะครับนะฮะ วิหาร คล้ายคล้ายศาลเจ้าใหญ่นะครับ เป็นที่ เป็นที่สถิตของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นะฮะเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ เทพกวนอูนะครับ แล้วก็ มี พระ หลวงพ่อโสธรนะครับนะครับ หลวงพ่อโสธรนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชมใน วิหารด้านในเลยนะครับ นะครับ วิหารนี้ ศิษย์สานุศิษย์ของหลวงพ่อหล่ำนะครับได้ช่วยกัน ก่อสร้างขึ้นมานะครับนะครับ อันนี้เป็นมังกรคู่นะครับอยู่เฝ้าอยู่นะครับ นะฮะ อันนี้ผมจะเข้าไปวิหารด้านในเลยนะครับ นะฮะ ด้านในตรงไปนะครับจะเป็น รูปพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธร นะฮะ นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ปางต่างๆนะครับ ซึ่ง ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ หล่ำได้ทำมาสร้างนะครับ สร้างไว้นะครับนะฮะ นะครับผมจะให้ดูบนรอบๆนะครับ ภายในนี่สวยมากนะครับ นะครับ นะและก็ที่ไฮไลท์ของ ของ วันนี้ก็คือ รูปท่านเทพกวนอูนะครับ เทพกวนอูเทพเจ้าแห่งความ ซื่อสัตย์สุจริตนะครับนะฮะ ซึ่งชาวจีน นับถือกันมากนะครับ พูดถึงความซื่อสัตย์นั้นต้องยกให้ท่านเทพเจ้ากวนอูนะครับนะฮะ ใครจะใครที่จะมาไหว้ท่านนะครับ ผมขอแนะนำว่า ต้องไหว้ด้วยความจริงใจนะครับนะเพราะท่านเป็นเทพแห่ง ความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ เทพเจ้ากวนอูที่ท่านเห็นอยู่นี้ องค์ ใหญ่มากนะครับนะฮะ มองจากจากด้านล่างนะครับ ไปสู่ด้านบนนะครับนะฮะ สูงหลายเมตรนะครับ นะฮะ สูงหลายเมตรนะครับ นะครับ ครับ อยู่ในวิหาร วิหารจีนนะครับของวัด สามัคคีธรรมนะครับ วัดสามัคคีธรรม ครับผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับ เงาที่ฉันที่ฉันใช้ปราบ ศัตรูนะฆ่าศึกศัตรูนะ ครับต่อ นะครับ เจ้าแม่กวนอิม ปางต่อมานะครับ มีทั้งหมดผมนับได้ยี่สิบเอ็ดปางนะครับ นะครับเป็นเจ้าแม่ยี่กวนอิมยี่สิบเอ็ดปาง นะครับ เดิมที ที่เคยมาดูนะครับ จะมีอยู่ยี่สิบเอ็ดปางตอนหลังมีคนทำมาถวายเพิ่มนะครับนะฮะ อันนี้เป็นปางพันมือนะครับนะครับเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือ แล้วสององค์หลังนี่เป็นไม้นะครับเป็นไม้แกะสลัก นะครับ เป็นเจ้าแม่กวนอิมเป็นปางไม้แกะสลักนะครับ ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ สององค์นะครับ ท่านผู้ชม ถ้ามีเวลา ก็กรุณาสละเวลา มาทำบุญที่วัดสามัคคีธรรมด้วยนะครับ เพื่อจะเพื่อจะได้เป็น มีปัจจัย บำรุงพระสงฆ์องค์เจ้าบำรุงวัดวาอารามนะครับนะครับ นะฮะมีเวลา ก็สละเวลาสักนิดหนึ่ง มาที่วัดสามัคคีธรรมนะครับอยู่ซอยลาดพร้าวหกสิบสี่นะครับเข้ามาสุดซอยเลยครับนะฮะ หรือจะเข้าซอยทางซอยลาดพร้าวแปดสิบ เข้าทางแยกสิบสี่นะครับซอยลาดพร้าวแปดสิบแยกสิบสี่หรือเข้าทางซอยลาดพร้าวหกสิบสี่เข้ามาสุดซอยเลยครับนะครับ นะฮะ วันนี้ผมพาท่านมาดูท่านเทพกวนอูนะครับ ท่านเทพกวนอู ท่านองค์นี้นะครับ ผมบอกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับนะฮะ นะครับแต่เพียงแต่ว่าขอให้ท่านเป็นคนดีนะครับ ท่านเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์นะครับพระเทพกวนอูท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะครับ นะฮะ